สวัสดีฮะวันนี้อยู่กับป้าเองนะฮะป้าเสียมจ้าป้าเสียมขายไหมนะครับนะอยู่กับผมกันซึมเช่นเคยนะเกม GTA V กับป้าเสียมนะฮะขายไหมนั่นเอง <laughs> นะครับนะป้าเสียมดูถ้าจะแบบว่าเป็นคนที่อารมณ์ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นะในวันนี้นะฮะแล้วก็แบบทำเสื้อเปื้อนมาด้วยนะไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ด้วยนอกจากป้าเสียมจะแบบว่าไม่สบอารมณ์ป้าเสียมยัง ใส่ จีสติง
Ass, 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 ass. Ass, ass. Now make that motherfucker hammer sound like. Go stupid, go stupid, go stupid. I don't.
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วป้าเสียมเครียดวันนี้ป้าเสียมเมนไม่มาป้าเสียมรู้สึกว่าประจำเดือนมาไม่ปกตินะป้าเสียมนี่ สามารถตดเป็นไฟได้วิ่งหนีเหรอป้าเสียมวิ่งเร็วนะเว้ยเขาหนีป้าเสียมใหญ่นะป้าเสียมนี่ยอมไม่ได้เลยจริงๆนะครับ เอาป้าเสียมป้าเสียมป้าเสียมอย่าสะดุดหินนี่ครับ เอาป้าเสียมป้าเสียมไม่ป้าเสียมเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งนะสามารถบินได้นะ เยี่ยงซูเปอร์แมนนะครับ <laughs> ป้าเสียมบินอ้าวแล้วป้า เมื่อกี้ป้าเสียมแม่งยืนบนอากาศได้ไงวะ <laughs> ดูหน้าบินดิ แล้วแบบ <laughs> ควันไฟแม่งพุ่งจากอะไรก็ไม่รู้ <laughs> กูไม่อยากจะเอ่ยเลยนะเดี๋ยวมันไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า18นะครับ นี่ป้าเสียมวิ่งเร็วนะอันนี้เป็น mod Flash นั่นเองนะฮะจะทำให้เราแบบวิ่งเร็วเป็นแฟลชเลยนะ <laughs> นะผมลง mod Flash ไปแต่ไม่ได้ลง skin Flash นะฮะ แล้วถ้าเกิดมันล้มเนี่ยมันจะกลิ้งตีลังกาอย่างเงี้ย <laughs> ผมชอบตูดป้าเสียมมากป้าเสียมตูดใหญ่มากแล้วแถมใส่กกนด้วย นะแบบ G-string ซะด้วยนะฮะไม่แคร์สื่อหุ่นตัวเองเลยแล้วก็สามารถจะวิ่ง <laughs> บนอากาศได้แล้วโอ้ป้าเสียมนี่อย่างผิวอะเอาละฮะ รู้จักป้าเสียมสุดผิวไหมฮะป้าเสียมสายไหมฮะ นี่ป้าเสียมขายไหมสุดผิวนะฮะ สามารถที่จะวิ่งบนอากาศได้ฟรีๆนะครับไม่มีใครว่าอะไรนะทั้งสิ้นโอเค เดี๋ยว generate time ให้มันเป็นเช้านะฮะผมไม่ชอบตอนคืน ป้าเสียมต่อยเลยป้าเสียม พวกนี้มันอินดี้อะใช้ชีวิตแบบ slow life เหรอ ชีวิตแบบ slow life เหรอป้าเสียม ไม่ชอบเสแสร้งแบบ slow life <laughs> ไม่ใช่โดน โอ๊ยใจปืนตบป้าเสียมเหรอโอ้ป้าเสียมนี่แบบทนไม่ไหวแล้วตอนนี้ป้าเสียมโดนยิงแบบขนาดนี้ครับป้าเสียมยืนนิ่งครับป้าเสียมถึกทึนด้วยไขมันที่มีครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะป้าเสียมต้องเปิดแล้วต้องเปิดโหมดนะฮะไหน ใครจะหาเรื่องกับป้าเสียมป้าเสียมนี่มีพลัง เป็ดนะป้าเสียมเมนมาเมนไม่มาป้าเสียมหงุดหงิดบอกแล้วว่า เหม็นไม่มาเอางง ป้าเสียมบอกป้าเสียมเหม็นไม่มาเอ๊ะป้าเสียมแบบเดินแบบไม่สนใจ reloading เหรอป้าเสียม เคืองนะ ป้าเสียมเคืองนะป้าเสียมนี่ The Hulk วะเนี่ย ไม่โหดใช่ไหม เอามา ป้าเสียม วิ่งไปต่อยป้าเสียมแบบทนไม่ไหว ไหน ใครเก่ากับป้าเสียมอีกมีเปล่าป้าเสียมวิ่งแบบแบตหลบกระสุนแบบดิจิตอลนะฮะโดนเต็มๆ <laughs> หลบดิจิตอลหาอะไรเนี่ยมาใครอีกหาเรื่องป้าเสียมใช่ไหมมันแก้ผ้าทำไมวะเนี่ย แก้ผ้าต่อหน้าป้าเสียมเหรอป้าเสียมบอกป้าเสียมเหม็นไม่มาจะแก้ผ้าอีก ป้าเสียมเหม็นไม่มา แก้ผ้า อ่อยป้าเสียมเหรอ <laughs> โอ้ไอ้นี่นี่แก้แบบ นูดจริงๆอะครับแล้วดู หน้าตาตอนนี้เป็นไงบ้างเนี่ย แก่วะเนี่ย ไหนป้าเสียมขอดูหน้าหน่อยสิ ป้าเสียมอาจอยากรู้จักได้นะไหนวะ ไปไหนแล้ววะ เอ้าหายไปแล้วอะ ป้าเสียมนี่ชอบเต้นบีบอยมากนะ ป้าเสียมแบบมีความสุขกับการเต้นบีบอยหมุนหัว <laughs> ป้าเสียมบีบอยทำไม ป้าเสียมลุกขึ้นมา
Shawty was pink, very sweet, and I ain't lactose. I ain't tryna brag though. I just know I'm that dope. Kick game Bojack, my Bojack's Tabo. Ha! And it ain't no problem. You race to these bars. I relate.
ป้าเสียมบอกโอ้โหมันทนไม่ได้นะถ้าป้าเสียมจะไม่ไปบุกอะไรที่มันโหดๆนะ ป้าเสียมบอกโอ้ยป้าเสียมเนี่ยต้องการที่จะไปเสียมชอบที่เนี่ยแบบทหารแบบหล่อดีนะ ป้าเสียมทนไม่ได้แล้ว ต้องการจะสู้กับทหารนะรถถังกับรถถังมา โอ้โหป้าเสียมวิ่งแบบแฟดๆนะครับเอาละป้าเสียมโอ้โห ป้าเสียม ป้าเสียมป้าเสียมลุกขึ้นเร็ว ป้าเสียมอย่ายอมแพ้ ป้าเสียมจะต้องสู้รถถังนะหลบกระสุนแบบดิจิตอลไปถึงทีครับ ป้าเสียมจะต่อยรถถังยังไม่ได้ป้าเสียมต่อยรถถังแล้วไงล่ะรถถังมันแข็งแกร่งมากนะ ขนาดป้าเสียมต่อยไปครั้งหนึ่งยังไม่เป็นไรครับ พลังป้าเสียมนี่ยิ่งกว่าเดอะฮักนะฮะด้วยไขมันที่มีป้าเสียมไม่เคยเกรงกลัว ป้าเสียมต่อยดิป้าเสียม ป้าเสียม ต่อยรถถังมันระเบิดไปเลยเอาเลยป้าเสียมป้าเสียมป้าเสียมไม่เคยจะกลัวโอ้โหเรียกคนมาลุมป้าเสียมขนาดนี้เหรอป้าเสียม โหดนะเว้ยป้าเสียมโมโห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  เอายิงกันเองนะตอนนี้ ป้าเสียมโมโหรู้จักป้าเสียมเปล่าป้าเสียมไขไหมอ่ะ อูโด ไหนไหนไหนทหารนายไหนเอาอีกเอาป้าเสียมเหรอเล่นกับป้าเสียมใช่ไหมไหนใครจะเล่นกับป้าเสียมเล่นกับป้าเสียม เล่นกับป้าเสียมเหรอ ไหน เล่นกับป้าเสียมเหรอ มา ป้าเสียมบอกเมนไม่มาเนี่ยยาสตรีเพนพาดเนี่ยซื้อป้าเสียมหน่อย ต้องการ ยาสตรีเพนพาดซื้อป้าเสียมหน่อยสิยืนงงอะไรล่ะยืนงงอะไรล่ะ นี่ไม่เคยห่วงเพื่อนมึงเลยใช่ไหมไอ้รถถังห่วงเพื่อนตัวเองบ้างห่วงเพื่อนตัวเองบ้าง ตายยังไม่ตายใช่ไหม ไม่ระเบิดใช่ไหมฮะป้าเสียมบุกรถถังอะรู้จักป้าเสียมน้อยไปแล้ว ไม่ดีไม่เด่นป้าเสียมอะรู้จักไหมหัดฟังโฆษณาบ้าง ไหน เอาไหมล่ะเอาบอเอาบอป้าเสียมไม่เคยกลัวใครทั้งนั้นนะครับ มา จัดหน่อยไปแล้วฮะป้าเสียมมันของขึ้นของขึ้นนะเข้าใจไหมของขึ้น ของขึ้น เดี๋ยวยังไม่หยุดใช่ไหมยังไม่หยุดใช่ไหม ใจป้าเสียมเล่นของแท้ของเถื่อนใช่ไหมได้ป้าเสียมมีปืนนี่มีปืนแกเน็ตนะป้าเสียมอ่ะฮะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ ไหนมีใครจะเล่นกับป้าเสียมอีกไหม ป้าเสียมป้าเสียมถืออาวุธสงครามมาถึงป้าเสียมป้าเสียมปาป้าเสียมปาอัดไปเลยรถถังอ่ะป้าเสียม ป้าเสียมไม่เคยจะกลัวใครแต่กำกืนนะไม่รู้ซะแล้วว่าผู้หญิงเม้นไม่มามันรู้สึกยังไงอะฮะเอาใช่ไหมจะเล่นใช่ไหม เอาใช่ไหมล่ะอยากได้อยากโดนอยากได้อยากโดนบอกป้าเสียมมา พังทลายให้หมดนะฮะไหนใครยิงป้าเสียม ยิงป้าเสียมเหรอยิงป้าเสียมทำไมฮะ หมดยัง หมดยัง ดูป้าเสียมแม่ง เมนเริ่มมาแล้วนะป้าเสียมไม่ได้นะ ไหนหมดค่ายเหรอทหารนะฮะ ไหนป้าเสียมป้าเสียมแม้แต่จะโดน จรวดตอร์ปิโดป้าเสียมก็ ไม่แคร์สื่อเห็นไหมป้าเสียมบอกจะแข็งแรงนะฮะ รู้จักป้าเสียมน้อยไปแล้วฮะป้าเสียมนี่ทนไม่ไหวครับป้าเสียมนี่ทำลายเมืองเลยทำลายเมือง ไงดูสิผลงานป้าเสียม ป้าเสียมแบบมีขี่เป็นอาวุธนะฮะ ป้าเสียมทำลายเมืองนี้ป้าเสียมจะไม่อยู่ แล้วมันจะชูมเข้าไปในนมป้าเสียมทำไมเนี่ย เอาละป้าเสียมทำลายครับ ไม่ว่าป้าเสียมนะจะมีพลังขนาดไหนนะจะแข็งแรงแค่ไหนนะแต่ป้าเสียมก็ไม่มีทางชนะ ความแข็งแกร่งของต้นไม้ได้ <laughs> คือโดนอย่างอื่นนี่ไม่เป็นไรนะแต่โดนต้นไม้โดนเสาไฟนี่โอ้โหถึงกับล้ม เนี่ย <laughs> ไม่แข็งแกร่งพอนะฮะ ได้แค่ตำรวจนะฮะมาตำรวจเล่นใช่ไหมตำรวจ รู้จักป้าเสียมน้อยไปแล้ว รู้จักป้าเสียมเปล่า โดดอะไรล่ะโดดอะไรล่ะ มาป้าเสียมป้าเสียมต้องใช้มือเปล่าฮะ ป้าเสียมจะบู๊ตำรวจต้องใช้มือเปล่าเท่านั้น เล่นเหรอ โอ้ย โอ้ย มา เล่นกับป้าเสียมใช่ไหมเล่นกับป้าเสียมใช่ไหม ได้ป้าเสียมกระทืบรถอะรู้จักเปล่า คนกระทืบรถ ไหนใครจะเล่นกับป้าเสียม รู้จักป้าเสียมน้อยไปแล้ว เอาดิเอาดิ ป้าเสียมบีบอยอีกอะป้าเสียมไม่ใช่เวลาบีบอย ป้า <laughs> เสียมไม่ชอบบีบอย ไปดีกว่านะป้าเสียมหนีดีกว่า จังหวะนี้นะป้าเสียมจะหนีจาก5ดาวนะฮะ ไก่ย่าง5ดาว ท้ายนี้ป้าเสียมจะขอบอกว่าอย่ามาซ่ากับป้าเสียม ถ้าอยากจะซื้อไหมให้ไปซื้อที่ร้านป้าเท่านั้นใครไม่ไปซื้อป้าจะ ไปเล่นงานถึงที่บ้านเลย นะฮะขอบคุณที่ตามชมไปแล้วค่ะป้าเสียมบายว่าแต่จะมีญาติใครชื่อป้าเสียมปะวะอย่าดราม่านะ